ยินดีต้อนรับแฟนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักค่ะวันนี้มาพบกับแอดมินพรชนกอีกแล้วนะคะ วันนี้มีนิยายเสียงเรื่องใหม่มาฝาก เป็นนิยายของซินยอริต้านะคะ ชื่อเรื่องว่าสามีร้าย ท่านใดที่อยากสนับสนุนอีบุ๊กของไรนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ เมฟมาร์เก็ต ดอท คอม นะคะ สำหรับวันนี้ก็นำเสนอเป็นคลิปที่หนึ่งนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเรามาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ สามีร้าย เรื่องโดยซินยอริต้า ตอนที่หนึ่ง น้ำค้างยามหัวรุ่งตกบนหลังคาบ้านดังป่อแปะ มันเป็นบ้านเช่าที่ค่อนข้างโทรม พอได้ก่อร่างสร้างมาหลายสิบปีแล้ว ต้นมะม่วงต้นใหญ่เก่าแก่ สลัดดอกและใบแก่ทิ้งให้ร่วงสู่พื้น บรรยากาศยามนี้ช่างเงียบ ราวกับโลกกำลังหลับไหล แม้แต่ไก่แก่จอมขยัน ก็ยังละเลยต่อหน้าที่ ทำให้คนภายในบ้านหลังนี้นอนหลับอุตุต่อไปอย่างสบายอุรา และเมื่อตอนสายจนแดดแยงตา คนบนเตียงก็เริ่มขยับตัว เพริสาสะบัดผ้าห่มทิ้ง เธอลุกพรวดมานั่ง เมื่อไม่มีอะไรมาคลุมตัว เรือนร่างของตัวเองก็ปรากฏสู่สายตา หล่อนหน้าซีด มันคือเรื่องจริง เขาคนนั้น คุณขุนเขา เขาเป็นนายจ้างของเธอ นี่เธอทำอะไรลงไป ตาสวยกระพริบทีๆ บ่งบอกถึงความหวาดหวั่น แต่ไหนแต่ไร เฮริสาไม่ใช่คนที่มีความมั่นใจเป็นเลิศ ครั้งนี้ก็เช่นกัน เรือนกายอุ่นของเขายังนอนไม่รู้เรื่อง หญิงสาวตาพร่า ถ้าแค่ว่าเขาตื่นขึ้นมาในนาทีนี้ เขาต้องโมโหเธออย่างแน่นอน เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเป็นเพราะความจำเป็น เธอเป็นหมาจนตรอก หาเงินทุกวิถีทาง แต่ก็ไร้วี่แววจะเจอทางออก แต่แค่คุณสุรเดช บิดาของคุณขุนเขา ว่าจ้างให้เธอหยอดยาในน้ำปั่นให้กับบุตรชาย เธอก็ต้องทำ เพราะทุกนาทีมีค่า แต่ทว่า ในตอนนี้แม่คงได้คิวผ่าตัดใส่ไตอันใหม่แล้วล่ะ อืม ปวดหัวจัง ตายละ เพริสารีบเอาผ้าห่มมาคลุมตัว อยากร้องกรีดออกมาให้ดัง เธอได้แต่ครุ่นคิดหาทางออก แต่ทว่ามันไม่มีความคิดดีๆเลยในตอนนี้ ถึงตอนนี้ขุนเขาก็ได้พลิกร่างที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อหันมาทางเธอ ดวงตาที่กำลังปรืออยู่วาววับทันที ปากสีชมพูซีด เผยอ เพริสา บอสคะ คือว่า ขุนเขาลุกพรวด สำรวจเนื้อตัว แล้วภาพเมื่อคืนก็ได้ฉายขึ้นมาอีกครั้ง บอสเครียดเหรอคะ ไม่ต้องเครียดนะคะ นี่ค่ะ น้ำชาเขียวมัทฉะปั่น สาตั้งใจปั่นเต็มที่เลยค่ะ เพริสาเป็นคนเดียวที่รู้ความลับของเขา ว่าเขาไม่มีความรู้สึกอย่างว่ากับผู้หญิงคนไหนๆ เธอเป็นเลขาของเขามาห้าปีถ้วน รู้แม้กระทั่งปัญหาที่เขาพบเจอกับผู้เป็นพ่อ แต่เธอก็ยัง ยังทรยศเขา บอสคะ ฟังสาก่อนค่ะ ละครหลังข่าวที่มักจะดู พระเอกโดนนางเอกต่อว่า โดนตบ แต่เรื่องของเธอ เธอกลับโดนบอสชี้หน้าด้วยนิ้วที่สั่นงึกงึก ดวงตากร้าวผิดหวัง ปากที่ปิดจนเม้มสนิท ออกไปเดี๋ยวนี้นะ เขาไล่เธอ แต่ว่านี่มันบ้านของสานะคะบอส ขุนเขามองกราดทั่วห้อง กัดฟันกรอด คลานลงจากเตียงโดยไว ตารีบหาเสื้อผ้าของตนทันที เสื้อผม เสื้อผมล่ะ เพริสา ไม่มีเสื้อ ไม่มีกางเกง หล่อนเอาของพวกนี้ไปทิ้งไว้ที่ไหนกัน เลขาสาวเอานิ้วกัด รู้สึกกลัวจนอยากอาเจียน แต่เธอก็ต้องบอกเขา มา มาเมื่อคืน คือว่าบอสฉีกมันขาดไปหมดแล้วค่ะ แถมยังเขวี้ยงออกไปนอกหน้าต่างอีกแน่ เธอชี้ไปยังหน้าต่างที่ว่ามันเปิดอ้ารับแสงสว่างของพระอาทิตย์ยามสายพอดิบพอดี หืม แล้วทีนี้ผมจะสวมใส่อะไรล่ะ เขาตวัดตามองเธอ ตอนนี้โกรธจนพูดไม่ออก แต่ก็ยังอยากรู้เหตุผลที่เธอต้องทำแบบนี้เหมือนกัน ทำไมต้องทำแบบนี้ล่ะสา ผมอุตส่าห์ไว้ใจคุณแท้ๆ นึกโกรธตัวเองที่กำลังมองไล่ตั้งแต่ผมลงไปเรื่อยๆ ยิ่งมองเหมือนความทรงจำกำลังกลับมาชัดเจน เพริสากำลังจะบอก แต่พอเห็นบอสของตัวเองกำลังหยุมผมอย่างหัวเสีย หล่อนก็เลยกัดเล็บต่อด้วยความกลัว บอสคะ สาขอโทษนะคะ สาขอโทษจริงๆค่ะ ไฉนเรื่องกลายเป็นเช่นนี้เล่า ก็คุณสุรเดชสั่งให้เธอทำให้เขามีอะไรกับเธอให้ได้ แล้วก็ขู่ให้แต่งงานมีลูกไงล่ะ แต่ตอนนี้เธอกำลังขอโทษขอโพย เหมือนพระเอกตอนปู้ยี่ปู้ยำนางเอกเพิ่งเสร็จไปแล้วมากกว่า ผมเกลียดคุณ นั่นไง หญิงสาวลอบกลืนน้ำลาย เหมือนในละครจริงๆด้วย แค่ต่างที่บทสลับเท่านั้นเอง ค่ะ แต่สายินดีรับผิดชอบบอสนะคะ อะไรกัน หล่อนรีบปิดปากตัวเองโดยด่วน หวังว่าบอสจะไม่ทันได้ยินหรอกนะ แปลว่าคุณจะแต่งงานกับผมใช่ไหม เพริสา เพริสาตาโต ปากก็ดันไวไปอีกจนได้ ค่ะ ฮะ คะ ผมจะทำให้คุณไม่มีความสุขอีกเลย เพริสา โดนจ้องตาด้วยความเกลียดชัง ไม่มีอีกแล้วความไว้วางใจ เพริสารู้สึกเสียใจบอกไม่ถูกเลย นี่สินะ สิ่งต้องแลกมากับเงินหลายล้าน ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่า แต่ตอนนี้แม่ปลอดภัยก็พอ อย่าทำเป็นเสแสร้งเสียใจเหมือนผู้หญิงอื่นๆเลย เพริสา ผมขอแค่เสื้อผ้าที่จะออกไปจากที่นี่ได้ก็พอ ขุนเขายอมขอความช่วยเหลือจากเธอ เพริสาจึงลากผ้าห่มลงไปหาชุดให้เจ้านายที่ตู้ทันที ทุกอย่างมันพร่าเลือน สมองสมองทำงานหนัก รู้แค่ว่าเธอไม่สบายใจ การเป็นคนที่ทรยศ มันเจ็บปวดไม่แพ้คนที่โดนทรยศเลย เสียงกดออดดังขึ้นมา หญิงสาวขนลุกซู่ ไม่ทันที่เธอจะไปเปิดประตูรั้ว ประตูบ้านก็ถูกเคาะรัวๆจนต้องรีบไป เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อเธอเปิดประตู ก็พบกับเจ้าของใบหน้าดุดัน พร้อมกับสมุนอีกหลายคน เพริสาใจหาย อยากเป็นลม ไอ้ลูกชายตัวดีของฉันอยู่ที่นี่ใช่ไหม เพริสา คือ มันคือแผนการแต่แรก แต่หล่อนมือไม้อ่อนยวบ ทำไมต้องจริงจังขนาดนี้ด้วย คุณบอสขา สาขอโทษจริงๆ เข้าไปหาตัวเร็วๆเข้า สุรเดชสั่งเสียงโกรธ ดึงแขนเลขาของลูกชายออกห่างประตู ชายในชุดสูทเรียบร้อยพากันวิ่งเข้าไปข้างใน แล้วก็ต้องไปยังห้องนอนทันที คุณท่านครับ เจอตัวคุณขุนเขาแล้วครับ แล้วเพริสาก็เป็นลมจริงๆจนได้ ตอนที่สอง คุณสุรเดชเล่นละครได้อย่างตีบทแตก เขาสามารถจัดการให้สองหนุ่มสาวแต่งงานภายในสามวันได้สำเร็จ จนขุนเขาไม่ทันตั้งตัว ได้แต่ทำตามที่พ่อของตนสั่งด้วยความมึนงงปนสับสนใจ ทันทีที่พิธีส่งตัวเข้าหอเสร็จสิ้น ขุนเขาในชุดเจ้าบ่าวแบบไทยๆก็ลุกขึ้นยืน เขามองเพริสาอย่างเกลียดชัง ไม่ว่ามันจะผ่านมาสามวันก่อนแล้ว แต่ตอนนี้ผมก็รู้สึกเกลียดคุณอยู่ดี แล้วก็เกลียดมากขึ้นเรื่อยๆด้วย เพริสา เพริสารับบทนางเงียบ เธอเป็นเจ้าสาวแสนสวย แต่ไร้ความหมาย แม่ก็ยังไม่ได้ไปเยี่ยม ทั้งๆที่เมื่อวานแม่เพิ่งจะผ่าตัดแท้ๆ แต่แค่หมอปรีชาโทรมาบอกว่าแม่ปลอดภัยแล้ว ตอนนี้ได้ย้ายไปอยู่ห้องพิเศษแล้ว ทุกอย่างก็ดีแล้วล่ะ เธอแค่ทน ทนรับหน้าที่นี้ จนกว่าคุณขุนเขาจะหันกลับมาชอบผู้หญิงอย่างจริงจัง หน้าที่ของเธอก็จะจบลง เงียบ หากเงียบ คุณคงคิดว่าผมจะหายโกรธงั้นเหรอ ผู้ชายบนโลกนี้มีเป็นล้านล้านคน ทำไมต้องเป็นผมด้วยล่ะ ใช่สิ เพราะคุณหวังเงินสินะ ใช่แน่ๆ ด้วยความโกรธแสนจะโกรธ ขุนเขาก็ปรีมาผลักร่างสวยในชุดไทยประยุกต์จนล้มหงาย เขาปีนคร่อมร่างของเพริสาเอาไว้ ยิ้มเหี้ยม ลองมาทบทวนเรื่องของคืนนั้นหน่อยไหมล่ะ เพริสา เปลือกตาของหล่อนหลับพริ้ม ได้แต่นึกถึงใบหน้าและดวงตาของขุนเขาก่อนหน้านี้ ผู้ชายที่น่าสงสาร เพราะรสนิยมชมชอบเพศเดียวกัน และเธอก็คือคนที่บีบมือหนาอุ่นของเขา ปลอบโยนว่า ความรักและความชอบ ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเลย ไม่มีใครทำทุกอย่างได้ตามที่คนอื่นต้องการเสมอไปหรอก ชุดสวยสั่งตัดโดยเร่งด่วน โดนฉีกและกระชากด้วยน้ำมือแข็งแรง รอยเสียดสีของผ้าทำให้ผิวของเพริสาเกิดรอยแดงจนเจ็บและแสบ เธอลืมตามองเขา วิงวอนขอความเมตตา อยากเล่าเรื่องแม่ให้ฟัง แต่เขากำลังโกรธ คงไม่เชื่อใจเธออีกแน่ๆ หรือว่ารถรักของผมมันถึงใจคุณ คุณเลยต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้แต่งงานกับผม บอสคะ ผมเกลียดเสียงของคุณ เสียงโป้ปดหลอกลวง เสียงเนี้ยเหรอ ที่เคยปลอบผม <laughs> ผมนี่โง่จริงๆ ที่เชื่อคำพูดของคุณ เพริสายกมือปิดปากของเขา เบือนหน้าหนี ไม่อยากฟังคำกล่าวหาของเขาอีกต่อไป ห้าปีก่อน เธอเข้ามาทำงานเป็นพนักงานทั่วไป ส่วนคุณเขาก็เพิ่งจะเข้ามาทำงานที่บริษัท และเพราะความเข้าขา พูดจาถูกคอ ไม่นาน ทั้งสองก็ได้เป็นเหมือนเจ้านายและลูกน้องที่รักกันมาก หล่อนถูกเลื่อนเป็นเลขา สร้างความอิจฉาริษยาให้กับคนหลายคนในบริษัท เธอไม่เคยบอกเขาหรอก ว่าเธอแอบชอบเขาอยู่ ช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่พอเขาสารภาพว่าตัวเขาไม่มีรสนิยมชอบผู้หญิงในตัวเลย เธอถึงกับช็อก กลับไปนอนร้องไห้เป็นสัปดาห์เลยทีเดียว โดนเกลียดแบบนี้ มันก็สมควรแล้วแหละ ถ้าเป็นเธอ เธอก็โกรธเหมือนกัน คุณจะทำยังไงกับสา จะโกรธ จะว่า จะด่า จะทำร้าย ก็แล้วแต่คุณค่ะ สาไม่มีอะไรจะแก้ตัวจริงๆ เธอพูดจากใจจริง แต่ดูท่าแล้ว ขุนเขาจะไม่เชื่อแม้แต่นิดเดียว เขาบีบคางเธอจนเจ็บ มืออีกข้าง ก็สัมผัสกับร่างกายของเธอ คุณทำลายความเป็นตัวผมจนหมด แล้วคุณก็พูดแบบนี้เนี่ยนะ ได้เลย เพริสา ผมจะทำให้คุณรู้ว่า ถ้าผมโกรธ คุณจะเป็นเช่นไร ชายหนุ่มยิ้มเครียด ก่อนจะลุกขึ้นถอดเสื้อผ้าออกจนหมดเกลี้ยง ร่างที่ดูดีและแข็งแรงกำลังเดินเข้ามาหาเธอ เพริสาสะอื้นในใจ ได้แต่ท่องคำว่าแม่อยู่ตลอดเวลา ร่างกายกำยำจู่โจมเข้าหาเธออีกครั้ง เพราะเธอเป็นหญิงสาวที่ไม่เคยหลับนอนและมีอะไรกับผู้ชายคนไหนเลยสักครั้ง เลือดสีแดงสดจึงเปรอะเปื้อนบนที่นอน เขาคือคนแรกของเธอ เกิดจากความต้องการอยากให้แม่หายป่วย แล้วกลับมาเป็นแม่ที่แสนดีของเธออีกครั้ง ข้อตกลงมีอยู่ว่า หากเธอทำให้ขุนเขามีอะไรกับเธอได้สำเร็จ ข้อหนึ่ง แม่ของเธอก็จะเปลี่ยนไตใหม่ได้ทันที ไตสดสดร้อนร้อนจะถูกซื้อ แซงคิวคนที่กำลังรอโดยไม่มีข้อแม้ ต่อให้เป็นราคาเป็นล้าน แม่ก็จะถูกเปลี่ยนจนได้ และข้อหนึ่งนั้น เธอก็ทำได้สำเร็จแล้ว ข้อสอง เธอจะได้บ้านหลังใหม่ พร้อมเครื่องอำนวยความสะดวก แต่ข้อนี้ เธอต้องทำให้ขุนเขามีลูกกับเธอให้ได้ หรือไม่ก็ทำให้เขามีภรรยาได้สำเร็จ จะข้อไหนก็ได้ แต่เพริสาก็ต้องการข้อหลังมากกว่า เพราะเธอไม่อยากมีลูกกับคนที่กำลังเกลียดเธอถึงเพียงนี้เลย ตอนที่สาม ตอนเช้าที่แสนสดใส ขุนเขาที่กำลังตักข้าวต้มใส่ปากถึงกับหมดอารมณ์ เมื่อร่างระหงของเพริสาเดินเข้ามานั่งอีกฝั่ง เธอยิ้มให้เขา เป็นรอยยิ้มที่เขาไม่อยากเห็นอีกต่อไป ผมอิ่มแล้วครับคุณพ่อ แกเพิ่งทานไปสามคำ จะอิ่มได้ยังไง คุณสุรเดชมองลูกชายผ่านแว่น เขาชอบบังคับใครต่อใครมาก แต่ที่ไม่ค่อยเชื่อฟัง ก็คงมีเพียงลูกชายตัวเองนี่แหละ ผมจะไปหาอะไรทานที่หน้าบริษัทครับ แม้จะโกรธพ่อ แต่เขาก็ยังเกรงกลัวพ่ออยู่มาก พ่อไปนี่แกต้องทานแค่ในบ้าน ส่วนนอกบ้านไม่ใช่อาหารควรค่าแก่การรับประทาน จำไว้ซะ เพริสาไม่รู้สึกอยากรับประทานอะไรเลย เธออยากไปเจอหน้าแม่ หมอที่ผ่าตัดได้โทรมาแจ้งว่าแม่ตื่นมาแล้ว และถามหาเธอใหญ่เลย หญิงสาวได้แต่รำพันกับตัวเองไปว่า รออีกนิดนะแม่จ๋า เดี๋ยวริสาจะไปหาแล้วค่ะ รออีกนิดนึงนะ ทานให้อิ่ม แล้วไปส่งเพริสาที่โรงพยาบาลด้วย เธอจะไปเยี่ยมแม่ยายของแก คุณเขาตวัดตามองเพริสา หล่อนยิ้มแทบไม่ทัน ไม่ไม่เป็นไรเลยค่ะ หนูจะขึ้นแท็กซี่ไปค่ะ จะขึ้นแท็กซี่ให้ฉันอับอายคนทำไมกัน เธอเป็นสะใภ้ของเจ้าของธุรกิจใหญ่โต คนได้คอรหาว่าฉันแน่ๆ เหมือนเหงื่อจะซึมออกมามากเหลือเกิน ทั้งที่เพิ่งอาบน้ำไปแท้ๆ เพริสาจำต้องพยักหน้า แล้วลงมือรับประทานอาหาร ทั้งๆที่ไม่อยากกินแม้แต่น้อย ทั้งสามคนเคี้ยวอาหารกันเงียบๆจนหมด เมื่อเสร็จแล้ว คุณเขาก็ต้องเป็นสารถีไปส่งที่โรงพยาบาลตามคำสั่ง เพริสานั่งหน้าคู่คนขับ เธออึดอัดใจเหลือเกิน โรงพยาบาลอะไร เสียงห้วนถามทำลายความเงียบ โรงพยาบาล ค่ะ เธอบอกชื่อโรงพยาบาลไป แล้วเขาก็เงียบ ไม่ถามสักนิดว่าหล่อนจะไปทำไม วันนี้ฉันขอลางานหนึ่งวันนะคะบอส อืม แค่นี้จริงๆ จนกระทั่งรถหรูก็จอดในโรงพยาบาล หล่อนกล่าวขอบคุณเบาๆก่อนจะลงไป แล้วคุณขาวก็ขับออกไปแทบจะทันที เพริสาถอนหายใจขึ้นมาดังๆ หันไปทางเข้าข้างในตึกผู้ป่วยคงมีแต่แม่ คือเรื่องโชคดีที่ในตอนเช้าวันนี้ ว่าแล้วเธอก็ยิ้มสดใสขึ้นมา ไปหาส้มหวานๆให้แม่ทานดีกว่า เอ๊ะ แม่จะทานส้มได้ไหมเนี่ย หรือว่าต้องงดก่อน เธอตัดใจไม่ซื้ออะไร หากว่าแม่ต้องการก็ค่อยออกมาหาภายหลังดีกว่า นางอุไรลืมตาทันทีที่ประตูห้องถูกเปิด นางยิ้มกว้างดีใจ เมื่อเห็นว่าเป็นลูกสาวคนเดียวของตัวเองนั่นเอง สาลูกแม่ แม่คะ แม่หน้าสดใสจริงๆด้วย เธอกอดแม่เบาๆ แม่จะพยายามลุกนั่ง เธอจึงค่อยๆประคองแม่ให้นั่ง โดยปรับเตียงและสอดหมอนไว้ที่แผ่นหลังจนนั่งสบายขึ้น สา นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมแม่ถึงได้เปลี่ยนไตเร็วขนาดนี้ล่ะลูก แม้จะไร้การศึกษา แต่นางอุไรก็รู้ว่าการรอคิวบริจาคมันยาวนาน จนแทบไม่มีเปอร์เซ็นต์การได้รับเลย สาซื้อมันค่ะแม่ สะซื้อเหรอสา ได้ยังไงนะลูก ไตคืออวัยวะภายในของมนุษย์ หากไม่ใช่เรื่องบริจาคตามความสมัครใจของผู้ให้ ก็มีแต่ตลาดมืดนี่แหละ ก็ไตที่เขาบริจาคนะจ๊ะแม่ แต่สาซื้อคิวให้ได้เร็วกว่าเดิม สากลัวแม่จะจากสาไป โธ่สา แบบนั้นมันไม่ยุติธรรมสำหรับคนอื่นเลยนะ แม่ละอายเหลือเกินลูก เพริสาน้ำตาคลอ เธอรู้ เธอทำผิดหลายข้อ เพื่อที่จะให้คำว่ารักที่ยังเหลืออยู่ ให้ยังมีต่อไป ต่อให้คำว่าบาป จะประทับตราในใจก็ตาม แล้วแล้วสาไปเอาเงินมาจากไหนกันมากมายขนาดนั้น มาถึงคำถามสำคัญแล้วสินะ แม่จ๋า สาแต่งงานแล้วค่ะ แล้วสาก็เอาเงินสินสอดไปซื้อไตให้แม่เอง แม่อย่าโกรธสาเลยนะ ที่ต้องทำแบบนี้ เพราะเห็นใบหน้าของแม่ที่ตกใจ จนหญิงสาวใจหาย ชีพจรของแม่ทำงานหนักขึ้น หรือแม่จะเกลียดเธอกันแน่ เพริสา ริสา นางอุไรเกลียดและโกรธตัวเอง ที่ทำภาระให้ลูกไม่จบไม่สิ้น ลูกสาวของนางไม่เคยมีแฟนเลย และการที่ลูกมาบอกแบบนี้ มันต้องมีอะไรแน่ๆ สามีสาเขาคือใคร ดวงตาสาวงามหม่นหมอง เธอตอบออกไป บอสหนูเองค่ะ คุณขุนเขา เกียรติก้องไพศาลค่ะ เป็นไปได้ยังไงกัน ค่ะแม่ สาจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟังเองค่ะ เพริสาชดใช้ในสิ่งที่ตัวเองกระทำให้แม่ตกใจ ด้วยการเล่าความจริงให้ฟัง เธอไม่เล่าเรื่องหยอดยาในน้ำปั่น แต่เล่าแค่ว่า เธอทำเพื่อเงิน และตอนนี้ก็กำลังทำให้คุณบอสของเธอกลายเป็นผู้ชายที่กลับมาชอบผู้หญิงอีกครั้ง แม่สร้างความลำบากให้หนูบ่อยเหลือเกิน ใครๆก็ต่างบอกว่า การมีลูกเพียงคนเดียว มันจะมีแต่เรื่องลำบาก หากมีลูกมากๆ พอโตก็จะช่วยกันดูแลพ่อแม่ แต่นางอุไรไม่คิดเช่นนั้น นางแค่ต้องการดูแลลูกให้ดีที่สุด ไม่ได้หวังให้ลูกมาดูแลนางแม้แต่น้อย พ่อแม่ดูแลลูก เพราะแม่คือผู้ให้กำเนิดลูก ส่วนลูกจะดูแลพ่อแม่หรือไม่ก็อยู่ที่ลูก แต่นางเชื่อว่า เมื่อลูกได้เห็นสิ่งดีๆที่แม่ทำ ลูกก็จะดูแลพ่อแม่ ไม่ต่างจากที่พ่อแม่ดูแลลูกนั่นเอง ทำให้ลูกเห็น ดีกว่ากรอกหูให้ลูกได้ยินเป็นไหนๆ ตอนที่สี่ ขุนเขาเข้าไปในห้องทำงานของตน เปิดแผ่นพับโน้ตบุ๊กขึ้น แต่พอเปิดเขาก็พับลงอีกครั้ง ถอนใจเฮือกๆไม่หยุด ปวดหัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ชายหนุ่มหวนนึกถึงตอนที่ตัวเองอายุยังแค่ห้าขวบ ตอนนั้นเขาเกลียดที่พ่อชอบทำให้แม่เสียใจ ที่นอกใจแม่มีอะไรกับหญิงอื่นบ่อยเหลือเกิน ทำให้แม่ต้องหนีจากไป นั่นคือจุดเริ่มต้นทำให้เขาไม่ชอบผู้หญิงในรูปแบบของคนรัก ต่อต้านจนกระทั่งได้มารู้จักกับเพริสา หล่อนคือโลกด้านสดใส เขาเกือบเทใจให้เธอไปแล้ว ได้แต่นึกรักเงียบๆ เธอคือคนที่รู้ความลับของเขาทั้งหมด คนที่ใกล้ชิดที่สุด คือคนที่ร้ายที่สุด เพียงอยากได้เงิน หล่อนก็ทรยศเขา ทำลายความเชื่อใจทั้งหมด เพริสา หญิงงามที่ใจร้ายเหลือเกิน ก๊อกก๊อกก๊อก เชิญครับ ร่างสูงของคมได้ก้าวเข้ามาอย่างนอบน้อม เขาคือลูกน้องคนสนิทและไว้ใจได้ ขุนเขามักใช้ยามที่จำเป็นจริงๆ คุณขุนเขาเรียกผม ผมรีบมาเลยครับ นั่งลงก่อนสิครับ เมื่อคมนั่งเรียบร้อย ขุนเขาก็ยื่นรูปของเพริสาให้ คุณคมช่วยสืบผู้หญิงคนนี้หน่อยนะครับ ที่ผ่านมามีแต่เพริสาที่รู้ความลับของเขา แต่เขาไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับเธอเลยแม้แต่น้อย นี่คือ เลขาของผมเอง แล้วก็คือภรรยาของผมด้วย อ่า ใช่ครับ ให้ผมสืบอะไรครับ สืบว่าหล่อนกำลังทำอะไร แล้วบ้านอยู่ที่ไหน ได้เรื่องมาก ก็จะดีมากครับ ผมอยากทราบจริงๆ ว่าหล่อนกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ คมหัวเราะ ให้สืบก็ไม่ยาก แต่เล่นให้สืบแม้กระทั่งความคิด เขาทำไม่เป็นหรอกครับ ครับครับ ผมจะพยายามนะครับ แล้วเรื่องของคุณเพชรล่ะครับ เพชรคือเพื่อนของคุณเขา เป็นการแอบรัก เพราะอีกฝ่ายเคยทำดีกับตนอยู่เสมอ คุณเขายิ้มเครียด ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างล่ะ แค่ได้รู้เรื่องของอีกฝ่ายว่ามีความสุข คุณเขาก็มีความสุขไปทั้งวัน เรื่องนี้เพริสาก็รู้ แถมเขาเคยให้หล่อนดูรูปของเพชรอีกด้วย ยิ่งนึกก็ยิ่งโกรธ โกรธจนมือสั่น คุณเพชร เอ่อ ดูเหมือนคุณเพชรจะแต่งงานเร็วๆนี้ครับ ชายหนุ่มหยุดคิดเรื่องเพริสาทันที เมื่อสักครู่เขาฟังผิดไหมนะ อะไรนะคม คุณเพชรกำลังจะแต่งงานครับ นักสืบส่วนตัวตอบอีกครั้ง ทำให้อีกฝ่ายหน้าหงอยมากกว่าเดิม อืม เหรอ ดีละ ตอนนี้คมเดาเอาว่า นายของตนคงกำลังเศร้า เขาเห็นใจ แต่ไม่รู้จะช่วยแบบไหนได้เหมือนกัน อย่าลืมนะคม ไปสืบเรื่องของผู้หญิงคนนี้ให้ได้มากที่สุด ได้ครับ งั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอบใจมากนะ ครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ คมลุกขึ้นยิ้มให้ เขามีกินมีใช้ก็เพราะคุณเขา ฉะนั้นอะไรที่พอช่วยได้ เขาก็ช่วยให้เต็มที่ เมื่อคมเดินออกไปแล้ว ความเงียบสงบก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เขาตัดสินใจโทรหาเพชร สูดสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ อืม เพชร นี่เราเองนะ ไปดื่มกันหน่อยไหมล่ะ เขายิ้ม เมื่อปลายสายตอบตกลง อย่างน้อยการเจอหน้าและได้ดื่มด้วยกันอีกครั้ง จะมีความทรงจำดีๆให้กับเขาได้บ้าง คุณสุรเดชยื่นกุญแจบ้านให้กับเพริสา เมื่อหญิงสาวได้กลับมาถึงบ้านในตอนเย็น ชายสูงวัยยิ้มสมใจให้เธอ ลองไปดูว่าชอบมันหรือเปล่า บ้านใครกันไม่ชอบบ้าง ยิ่งเป็นบ้านที่ไม่ต้องเช่า แม้จะหลังน้อย ก็ดีกว่าไปเช่าเขาแน่นอน ขอบคุณมากค่ะคุณท่าน เธอยกมือไหว้นอบน้อม ก่อนจะรับกุญแจบ้านมาถือ ตื่นเต้นไม่น้อย อืม ตอนนี้ขุนเขากำลังโกรธเธอไม่น้อย เธอยังไม่ต้องเข้าหามันมากนักหรอก เดี๋ยวจะโดนลูกหลงไปเปล่าๆ สุรเดชว่าชอบใจที่ชนะลูกชายขึ้นมาได้ จนต้องให้รางวัลกับเพริสาเร็วๆ อ๋อ ค่ะ ขุนเขามันเป็นคนดื้อ ดื้อมาก แต่มันก็ดูไว้ใจเธอมาก ฉะนั้นพอเธอทำให้มันโกรธได้ถึงขนาดนี้ มันก็เลยเสียใจและผิดหวังมาก ก็นั่นแหละ มันจะได้กลับมาเป็นผู้ชายแท้ๆสักที ไม่ต้องไปแอบชงแอบชอบผู้ชายให้ผู้เป็นพ่อขายหน้า ชายสูงวัยระบายอารมณ์ออกมา ซึ่งเพริสาก็ได้แต่ก้มหน้าฟัง จะชอบใจหรือไม่ชอบใจ เธอไม่มีสิทธิ์เถียงหรือโต้แย้ง เพราะเธอเป็นแค่หมากของเขาเท่านั้น เสียงล้อเบียดกับถนนดังลั่น กลิ่นเหล้าหึง คนเมากำลังโวยวายตอนเปิดประตู เพริสาลุกมานั่ง รีบวิ่งไปประคองร่างของคนตัวสูงที่กำลังจะล้ม บอสคะ เธอติดคำเรียกคุณเขาแบบนั้นไปแล้ว อะไร อืม ริสาเองเหรอ ตอนนี้ขุนเขากำลังเมา เขาจึงพูดดีกับหล่อนด้วย ค่ะ ใช่ค่ะ สาเอง อืม เพริสา ผู้หญิงหน้าเงินนี่เอง ขนาดตอนเมา เธอก็ยังดูเลวร้ายในสายตาของเขา คงมองเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วสินะ หญิงสาวกล้ำกลืนฝืนพยุงร่างโตไปยังเตียง พอล้มตัวนอนไปแล้ว ขุนเขาก็ละเมอเป็นเสียงหัวเราะคิกคัก เพริสาตั้งใจฟัง เพชร เอ่อ คุณจะแต่งงานแล้วเหรอ <laughs> เพชรคือคนที่ขุนเขาแอบรัก เธอเคยได้ฟังเขาเล่าว่า เพชรคือเพื่อนคนเดียวที่เข้าใจเขา และคอยช่วยเหลือเวลาที่หนีออกจากบ้าน ขุนเขาทำท่าจะอาเจียน เธอจึงรีบไปเอาถังใบเล็กๆมารอง ประคองร่างให้นั่ง ทว่าเขาก็โก่งอาเจียนไม่ถูก เศษอาหารกับเหล้าหกเลอะบนเตียง จนเพริสาหน้าหงิก คุณ เลอะหมดเลย เพริสา อืม เพริสา เขาเอียงคอมาทางเธอ ดวงตาฉ่ำปรือ จนเพริสาหน้าแดง เขาทำท่าจะจูบ แต่กลิ่นของเสียกลับไม่ทำให้หล่อนเคลิ้มแต่อย่างใด สกปรกจัง ไปค่ะ ถอดเสื้อผ้าแล้วก็ไปอาบน้ำ คุณจะอาบให้ผมหรือไงฮึคนสวย ถึงสวย แต่ก็ไม่สามารถครองใจคุณได้หรอกค่ะ ค่ะ หรือจะให้สาเรียกป้าแคล้ว ไม่ไม่ คุณเป็นภรรยาผม คุณนั่นแหละที่ต้องอาบให้ผม <laughs> นี่น่ะหรอคนเมา ไม่รู้ว่าหล่อนชอบหรือหงุดหงิดกันแน่ แต่เพริสาก็ยิ้มออกมาซะแล้วสิ จบตอนที่สี่แล้วนะคะ ท่านผู้ฟังค่ะ ตอนที่สี่ก็คือคลิปที่หนึ่งนะคะ เป็นตอนที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไง คุณขุนเขาจะทำใจให้ชอบเพริสาได้หรือไม่ เรามาลุ้นกันต่อในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ